สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ วันนี้ผมมี เรื่องราวที่น่าจะช่วยท่าน มีการ ปั้นพอร์ตได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ผมได้ไอเดียมาจากนี้นะครับ ของคุณ เอส เอ็ม Trading ครับ for Stifler นะครับ เป็นสิ่งที่ผมต้องบอกว่าผมต้องขอบคุณนะ ขอบคุณคุณพอลสติฟเลอร์จริงๆนะว่า เออ การที่ผมได้มา ติดตาม Twitter เขานั้นมันทำให้มันเปิดโลกนะ เปิดกะโหลกและเปิดกะลาเลยล่ะครับ คือ โอ้โห มีหลายอย่างที่ ผมไม่เคยโฟกัสมาก่อนนะ ไม่เคยสำคัญมาก่อนนะ มันมันเหมือนกับคำโบราณบอกครับ เมื่อเมื่อศิษย์พร้อมอาจารย์ก็จะปรากฏตัวจริงๆฮะ นี่เป็นเรื่องที่บอกโอ้ สิ่งที่คุณพอลคุณ เอส เอ็ม Trading นำเสนอนั้น มันช่วยทลายกำแพง ของของผมเองนะ ผมเองนี่ถ้าเปรียบเทียบกับเล่มนี้ผมก็ยังอยู่เฟสสองนะ ไปไปมาแล้วยังเฟสสองอยู่เลยนะ ยังไม่ถึงเฟสสามนาทีนะ ก็ มีมีหลายครั้งที่ผมรู้สึก ก็ก็ท้อใจมันทำไมยังไปได้ไม่ไม่ ยังไม่หลุดพ้นจากเฟสสองทีว่านี้ แต่พอได้เออได้ตามงานของคุณพอลสตีเฟอร์เนี่ยหรือคุณเอส เอ็ม Trading ก็รู้สึกว่าเออว่ะ เห็นว่ะ เห็น เห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์แล้วนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ มันเป็นบางสิ่งบางอย่างที่มัน ที่ผมยังขาดไปนะ โดยเฉพาะเรื่องราวของเนี้ย ที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะ ว่าด้วย การตัดขาดทุนน่ะสำคัญก็จริงนะครับ แต่ก็ยังมี ห้า เรื่องที่สำคัญกว่านะครับ ถ้าคุณอยากปั้นพอร์ตให้เติบโตสม่ำเสมอนะครับ คุณ เอส เอ็ม Trading เขาก็ ยกประเด็นของการตัดขาดทุนนะครับ เขาบอกว่านะ เอ่อ มีคนเข้าใจผิดนะครับ ในเรื่องของการเทรดนะครับ คือเขาบอกว่าแม้ว่าการควบคุมการสูญเสียของคุณเนี่ย จะเป็นสิ่งสำคัญนะครับ แต่มันก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของสมการนะครับ สมการนั้นคืออะไรครับ expectancy ครับ คุณต้อง มี ความยืดหยุ่นแล้วก็ใช้งาน สมการ expectancy ให้ได้ประโยชน์ที่สุดนะครับ ซึ่ง expectancy นั้นมันไม่ใช่เพียงแค่การการตัดขาดทุนไง แต่มันคือนี่ฮะ มันคือ win rate คูณ average win size ครับ แล้วก็ loss rate คูณ average loss size คือเอาขนาดของ ของการชนะคุณนะครับ ลบกับขนาด ของการแพ้คุณนะฮะ ขนาดกำไรลบขนาดของการขาดทุนนะเนี่ยต้องต้องเป็นลักษณะนี้ครับ ดังนั้นเนี่ย การตัดขาดทุนเนี่ยใช่แหละ มันมันมันสำคัญจริงครับ เพียงแต่ว่า ไม่ใช่ทุกอย่างนะครับ แน่นอนว่าการรักษาความสูญเสียที่ หนึ่ง อาร์ เนี่ยนะเป็นแนวทางที่ดีถูกต้องแล้วคุณทำถูกต้องแล้วแต่ว่า มันไม่ทำให้คุณเนี่ยโดดเด่นนะผลงานคุณอาจไม่โดดเด่นก็ได้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการจำกัดการสูญเสียที่ หนึ่ง อาร์ นั้น มันเป็นเพียงแค่หนึ่งในสี่ตัวแปรของ expectancy ครับซึ่งคุณต้องพิจารณาเลยครับ win rate ครับ แล้วก็เรื่องราวของ average win size ครับแล้วก็ average lot size ด้วยครับเนี่ย คุณต้องใช้งาน สมการ expectancy ให้ดีที่สุดครับ ให้เทพที่สุดตามจริตของคุณครับตามสไตล์คุณฮะซึ่ง เล่มนี้ก็เขียนบอกไว้แล้วครับว่าจะทำยังไงนะแต่ว่าเออผมมีไอเดียเสริมที่ คุณ เอส เอ็ม Trading บอกว่าดีมากครับคือ ถ้าคุณอยากจะปั้นพอร์ตให้ได้กำไรสม่ำเสมอนะโดยโดยที่คุณไม่ ไม่ต้องเจอช่วงเวลาเนี่ย คืนกำไรกลับไปนะ หรือไม่คุณดอดาวก็ดอดาวเล็กน้อยเนี่ย คุณต้องมีการนะครับเนี่ย ทำความเข้าใจสภาวะตลาดครับอันนี้สำคัญนะอันนี้ดีมากจำเป็นฮะ เพราะตลาดเนี่ยมันเป็น dynamic ครับมันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วครับ มันมีทั้งพุ่งขึ้น อย่างแข็งแกร่งแล้วก็ร่วงลง อย่างอ่อนแอนะฮะ ซึ่งนะครับ สภาวะตลาดนั้นจะมีผลนะครับต่ออัตราของ win rate คุณฮะ แล้วก็ average loss average win size คุณเนี่ยมีความมีความ สอดคล้องกันนะครับ relate กันนะคือ ถ้าตลาดถ้าคุณเป็นเทรดสายนักเทรดสายโมเมนตัมนะเล่นกับหุ้นขาขึ้นเนี่ย คุณต้อง ชัดเจนนะคุณสังเกตง่ายๆว่าถ้าตลาดเป็นขาขึ้นดีๆนะ พอร์ตคุณจะโตดีๆครับนะเพราะว่า เข้าตัวไหนก็กำไรครับนี่เรียกว่าตลาดเงินง่ายนะตลาดดีจะเป็นอย่างนั้นฮะ แต่เมื่อก็ตามครับที่ สภาวะตลาดมันแย่นะมันมันพักตัวมันพักฐานหรือว่ามันหรือ pull back เนี่ยนะมันมันย่อลงนะ ตรงนั้นแหละครับ คุณจะมี win rate ที่ต่ำลงครับและ แม้ว่าคุณจะ มีการจำกัดการสูญเสียนะคือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ตามครับแต่ว่า มันจะมีบางตัวครับที่มันเปิด gap ลงฮะนี่นี่เป็นความเสี่ยงนะที่ผมผมเจอเหมือนกันที่หุ้นหุ้นอเมริกานะคือ เปิด gap ลงครับแล้วก็ต้องโดนฮะ คือขนาดความสูญเสียจะโตกว่าที่ เราตั้งเอาไว้ครับ limit ที่เราตั้งเอาไว้ทำให้มีปัญหาครับเนี่ย เพราะอะไรครับ ช่วงตลาดขับเคลื่อนด้วยข่าวไม่ดีนะ ทำให้ ขนาดของการขาดทุนคุณจะ โตกว่าที่คุณคิดครับแล้วก็ส่งผลให้นะครับ ขนาดเนี้ย ขนาด lot size คุณโตครับแล้วทำให้ ทำให้ expectancy คุณนั้นไม่สวยครับซึ่งจะส่งผลไปนะฮะ กลับมาสู่เฟสสองครับแต่ที่จะไปเฟสสามสวยๆนะครับนี่เป็นสิ่งที่สำคัญนะคือ การทำความเข้าใจสภาวะตลาดครับหนึ่งนะต้องเข้าใจนะ สภาวะตลาดที่ดี ที่สอดคล้องกับกลยุทธ์คุณ เป็น สภาวะที่ win rate สูงครับ คุณต้องมีการเลยครับ มีการบุกหนักช่วงนั้น แต่ว่าถ้าสภาวะตลาดที่มันเป็นภัยนะ เป็นปรปักษ์กับกลยุทธ์คุณเนี่ย ต้องลดขนาดครับ แต่ว่าถ้าคุณไม่ลดนะ ถ้าคุณไม่ลดแต่คุณยังดื้อแพ่ง คุณยังคงเทรดแบบไม่รู้ตาสีตาสา ไม่รู้ตามัตตาเรือนะ คือมีสัญญาณซื้อก็เข้าสัญญาณซื้อก็เข้า แต่ว่า ในภาวะตลาดที่มันแย่จริงนะภาวะตลาดที่มันเป็นภัยต่อต่อสมมติคุณซื้อ breakout แล้วกันซื้อ breakout ฐานราคานะ คุณก็จะมีจะบัน breakout ตลอดนะครับ ไม่ดูว่าสภาวะตลาดเป็นยังไง ขาขึ้นก็ซื้อได้กำไรดีขาลงอ่ะ คุณก็ซื้อ breakout อยู่ดีอยู่ดีครับ ยังคง ทู่ซีซื้ออยู่ครับ ปัญหาเกิดครับคืออะไรครับ ช่วงตลาดขาขึ้นโอเค คุณกำไรงาม แต่ขาลงนะฮะตลาดที่มันพักฐานนะ พักฐานแรงๆ แล้วก็มีข่าวร้ายนะ ช่วงนั้นนะครับ ทุกครั้งการเทรด breakout คุณนะ จะมีปัญหาครับ เพราะว่า false breakout เกิดครับ แม้คุณจะตัดขาดทุน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แม้คุณจะคุณจะเสี่ยงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเงินทั้งพอร์ตนะ ในในแต่ละครั้งเนี่ย ขนาดของ average lot size เนี่ยจะโตครับ จะทำให้แหละครับ คุณกลับอยู่เนี่ย แทนที่ถ้าคุณหยุดนะ โอเครอดาวลกดาวหน่อยแล้วก็ ไม่เท่าไหร่ครับ แต่ว่าถ้าคุณไม่หยุดเทรดในช่วงตลาดแย่นะ คุณจะลงเนี้ย ลงแบบสวิงกลับมาเป็น sideway ครับ ซึ่งเป็นความเสียหายนะครับ เพราะว่า เอาคืน แทนที่ว่าตลาดดีคุณจะ ทำคืนนิดหน่อยก็ได้คืนนะทำ new high ได้แต่ไม่ครับ คุณต้องทำคืนกับที่เดิมครับ แล้วก็เพื่อที่จะ อ้าว ตลาดแย่แล้ว ลงไม้แล้วครับ นี่เป็นสิ่งที่ คนที่เทรดนานนะฮะ นานพอแล้วคนที่ คนที่ มีประสบการณ์มากพอจะเข้าใจว่าทำไมคุณถึงเป็นอย่างนี้เพราะเนี่ยเหตุผลคือ คุณเทรดไม่ให้สอดคล้องกับสภาวะตลาดนั่นเองฮะ ต่อมาครับข้อสามคุณต้อง มี leverage ครับ ในตลาดที่ดีนะครับ leverage ในที่นี้ก็คือว่านะครับ ผมตีความนะ คือไม่ใช่เพียงว่าคุณใช้ margin นะ ผมว่ายังยังไม่แนะนำสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะ วันนี้ยังไม่ ไม่เซียนไม่เทพจริง คนที่ยังผ่านเกม ผ่านรู้จักตลาดมาไม่มากพอเนี่ยนะ อย่าเพิ่ง leverage ครับนะฮะ แต่ leverage ที่นี่คืออะไรครับ บุกให้หนักครับ บุกให้หนักคือหมุนรอบทบต้นให้มากสุดครับ แล้วก็ position size ให้โต ให้โตกว่าช็อตตลาดที่มันแย่ๆเอาไว้ครับนะฮะ นี่เป็นสิ่งที่ leverage ครับ เพราะว่า ถ้าตลาดมันดีนะครับ ตลาดที่ดีนะ แล้วคุณมีการเพิ่มไซส์ เรียกว่าถัวเฉลี่ยขาขึ้นในในผู้ชนะคุณนะครับ เพิ่มไซส์ไปเรื่อยนะ มันทำให้ขนาดนี้ขนาด win ขนาด average win size คุณโตไง พอคุณโตเนี่ยก็ ง่ายครับนะ expectancy คุณก็เป็นบวก ได้ ได้ง่ายขึ้นนะครับ และโต โตไวขึ้นนะครับ นี่เป็นลักษณะการใช้ leverage คืออะไรครับ มีการถัวเฉลี่ยขาขึ้นในหุ้นผู้ชนะคุณนะฮะ แต่ต้องถัวตัวใน สภาวะตลาดที่ดีเท่านั้นนะครับ ถึงจะทำได้นะครับ ต่อมาครับ ตัวแปรที่ คุณควบคุมได้มากกว่าการขาดทุนมีนะครับ คุณต้องโฟกัสนะครับ ยังมีตัวแปรที่คุณสามารถควบคุมได้มากกว่าการขาดทุนครับ นั่นคืออะไรครับ นั่นคือคุณสามารถเลือกที่จะ ไม่ซื้อขาย ในสภาวะตลาดที่ไม่เอื้ออำนวยครับนี่ฮะตัวแปรที่คุณทำได้นะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ จำเป็นต้องทำครับ ถ้าคุณไม่อยากให้ พอร์ตหรือว่า equity curve คุณลงมาแบบเฟสสองนะ คุณต้องนะครับ ไม่เทรดครับ ในสภาวะตลาดที่ ไม่เอื้ออำนวยครับ คุณต้องเด็ดขาดนะครับ เด็ดขาดและมีสติครับ แล้วก็มีวินัยอย่างเคร่งครัดในการนั่งทับมือนะครับ หรือ ถ้าทำไม่ได้ก็ต้อง ซื้อให้น้อยสุดครับ position size เล็กสุดครับนะ พยายามทำจนกระทั่ง คุณแน่ใจว่าเออ คุณไม่ไหวจริงว่ะ ค่อยหยุดก็ได้ครับ เพราะว่าการที่คุณหักดิบเอ้ยไม่ซื้อขายเลยนะบางทีเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ ทำยากนะสำหรับคนที่มียังมีพลัง พลังความแบบกระหายที่จะชัยชนะสูงนะ หยุดยากครับ แต่ว่าเออต้องต้องพยายามครับ พยายามลดเหมือนกับ แล้วคุณคุณเป็นขี้ยาคุณติดบุหรี่ครับ วิธีแก้ไม่หักดิบนะ คุณต้องอะไรครับ ค่อยๆลด ลดมวลลดมวลไปเรื่อยครับ ค่อยๆลดค่อยๆลดทำให้ร่างกายเนี่ยทำให้มันไม่รุนแรงเกินไป การปรับตัวมันง่ายขึ้น เช่นกันครับ การเทรดนี่เหมือนการเสพติดนะ เหมือนเสพติดเลยครับ วิธีแก้ไม่ใช่เพียงแค่ว่าหักดิบนะครับ แต่ก็ต้องให้ค่อยๆลดไปครับ จากที่เคยอ่ะ position size เต็มเปี่ยมเลยก็ แบ่งซะอ่ะ ลดสักครึ่งหนึ่ง หลังจากนั้นก็ค่อยลดอีกครึ่งหนึ่งครับ ไปเรื่อยครับจนกระทั่งเหลือหลอตที่เล็กสุดครับ เหลือ จำนวนเงินที่ให้ซื้อน้อยสุดครับ เพื่อที่จะเหมือนกับ ลดลดความเสี่ยงเราไปครับประมาณนั้นนะครับทำให้เราเนี่ย มีพฤติกรรมที่ดีขึ้นอันหนึ่งครับ พฤติกรรมดีขึ้นนะแล้วก็ รักษาพอร์ตเราให้ให้มันมีความ stable มากขึ้นนะครับ ต่อมาครับ คุณต้องทำความเข้าใจตัวแปร expectancy ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น win rate ครับ average win size ครับ อ่าอ่า average lot size คุณนะครับ แล้วก็ loss rate คุณต้องเข้าใจนะครับ ด้วยอะไรครับ ด้วยการที่จะบันทึกการเทรดนะครับ แล้วก็หาทางครับว่า คุณจะสามารถควบคุมตัวแปรเหล่านี้ ให้ได้มากสุด ได้อย่างไรครับเนี่ย ก็ง่ายๆครับ หลักการคืออะไรครับเนี่ย ตลาดดี leverage ครับ คือบุกหนักแล้วก็มีการเพิ่มความเสี่ยง เพิ่มความเสี่ยงไปตามแนวโน้มขาขึ้นนะ แต่ว่าถ้าตลาดแย่ก็ หยุดเทรดได้ครับหรือว่าลดขนาดเทรดให้น้อยสุดเท่าที่จะทำได้ครับเพราะฉะนั้นพวกนี้ทำให้คุณสามารถ ควบคุมพวกนี้ได้นะ คือเราไม่อาจควบคุมได้หมดหรอกแต่ว่าอย่างน้อยอ่ะถ้าเราเอื้อมถ้าเราแบบมีการเอื้อมมือไปบริหารจัดการสักครึ่งหนึ่งได้เนี่ยผมว่าโอเคแล้วครับเนี่ย ข้อหกครับคุณต้องปรับตัวและปรับปรุงครับนี่เป็นสิ่งที่ คือ เรื่องเหล่านี้มันเป็นอะไรที่ต้องมีการ ปรับปรุงครับเพราะว่า ผมชอบเปรียบเทียบเรื่องนี้เหมือนกับ การเทรดเหมือนมันเหมือนมันเหมือนงานคราฟต์อะครับงานคราฟต์นะคุณต้องมีการปรับแต่งให้ลงตัวครับนะฮะ เพราะว่าความสำเร็จในการเทรดนั้น เป็นกระบวนการเรียนรู้ต่อเนื่องครับต้องใช้ประสบการณ์นะครับใช้ความรู้แล้วก็ปรับประยุกต์ให้มัน เหมาะสมครับแล้วก็สอดคล้องกับตลาดได้ครับซึ่งตลาดมัน dynamic ไง คุณต้องปรับปรุงกลยุทธ์คุณฮะ ปรับขนาดตำแหน่งคุณให้เหมาะสมแล้วก็ประเมินการเทรดจากต่อเนื่องครับพวกนี้ ทำให้คุณเนี่ย มีการปรับแต่งค่าให้มันทำให้อะไรนะครับ expectancy คุณนั้นเป็นบวกแล้วก็ equity equity curve คุณนะจะมีการ ยืนได้สวยๆครับแล้วก็ยก high ยก low ได้แบบนี้ได้นะครับตามนี้นะเนี่ยพวกนี้ครับ มันไม่ได้เพียงแค่ว่าการคุณเข้ามาแล้วก็อ่านหนังสือ ทำตามและจบนะครับไม่ใช่นะครับคุณต้องปรับแต่งนะเพราะว่า จริตคุณฮะสไตล์คุณฮะแล้วก็หน้าเทรดคุณน่ะ ที่คุณชอบนะครับมันมักจะมี มักจะมีความแบบความเป็น unique อะครับคุณก็ unique แล้วครับนะฮะดังนั้นเนี่ยคุณต้องปรับ ความ unique คุณให้มันสอดคล้องกับตลาดนะครับหรือไม่คุณต้องมีการปรับตัวเองครับนะปรับปรุงตัวเองให้มัน ไปไปตามตลาดด้วยครับซึ่งต้องใช้เวลานะครับใช้เวลาในการปรับแปลงนะครับปรับแต่งนะครับนะฮะ คุณต้องมีการ ตอบสนองป้องกันตัวเองครับแล้วก็มีการ พัฒนากฎ พัฒนาวินัยครับในการหยุดเทรดให้ได้ครับในช่วงที่ตลาดมันแย่ๆนะครับแล้วก็ พัฒนาเรื่องราวของสัญชาตญาณครับประสบการณ์แล้วก็ทักษะให้มันมากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่งคุณเนี่ยนะฮะ สามารถจะ ทำให้ curve คุณนะมันมันมีการเติบโตสวยๆให้ได้ครับนะฮะใช้เวลานะใช้เวลาแต่ว่าถ้าคุณนะ ถ้าคุณทำความเข้าใจ ภาวะตลาดได้ดีครับแล้วก็ ตลาดที่ดีนั้น เลเวอเรจให้ดีครับแล้วก็ พยายามที่จะ พัฒนา ความสามารถนะในการควบคุมตนเองนะว่าเออเนี่ย ช่วงตลาดแย่หยุดเทรดให้ได้นะ แล้วก็ มีการทดสอบตลาดที่ดีว่าตลาดดีแล้วเว้ยฉันต้องบุกหนัก ตลาดนี้แย่แล้วเว้ยฉันต้องมีการ มีการอ่า มีการแบบเจียมตัวนะฮะถอยถอยมาหน่อยเยอะๆเนี่ย แบบนี้ครับมันจะทำให้ คุณจะมีการอ่าเรียกว่าสัญชาตญาณเซียนครับนะมีการเข้าใจตลาดมากขึ้นรู้ว่าจังหวะนี้คุณทำอะไรจังหวะนี้ไม่ควรไม่ควรทำอะไรเนี่ย มันจะลงตัวมากขึ้นไปเลยครับถ้าคุณลงตัวนะครับผมว่า โอกาสที่คุณจะ ไปสู่เฟสสามนั้นไม่ยากครับนะดังนั้นเนี่ยใครก็ตามนะครับที่ อยู่ในเฟสที่เอ้ยขาขึ้นก็กำไรดีขาลงก็ กำไรแย่นั้น คุณยังไม่ได้เป็นนักเทรดที่ล้มเหลวนะครับ คุณเพียงแค่ยังขาดจิ๊กซอว์บางอย่างครับโดยเฉพาะเรื่องราวของ mindset นะทัศนคติแล้วก็วินัยในการควบคุมตนเองครับนะก็เป็นกำลังใจทุกคนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ